ก็คือในนายกชวนเนี่ยท่านออกระเบียบสำนักนายกปี 242 ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ ไม่รู้เรื่องจนกระทั่งผมมาวิจัยและผมไปพบคำว่าธรรมาภิบาล นะฮะ ทั้งที่ผมอยู่ห้องเดียวกับท่านนะครับนั่งอยู่หน้าห้องหลายห้องที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับเพราะผมทำหน้าที่เป็นทหารคนสนิทนายกด้วยแล้วก็เป็นฝ่ายเสของตีกลาโหมด้วย ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะฮะพอเราเริ่มมาจับดูอ้าวโหเรานี่ เชยมากเลยนะแต่ผมเนี่ยไปจับเรื่องอะไรครับผมลาออกจากราชการมาผมไปจับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ผมมองว่าประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยที่สำคัญที่สุดนะฮะมันสำคัญเยอะนะแต่สำคัญที่สุดเนี่ย3เรื่องท่านเห็นด้วยกับผมไหมครับถ้าไม่เห็นด้วยก็ ออกความคิดเห็นได้นะครับ1ความยากจน เราจะทำอย่างไรถึงให้ความยากจนของคนไทยเนี่ยมันหมดไปให้เขาอยู่ดีกินดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ รัชกาลที่9พระองค์นะครับได้ทุ่มเทพระวรากายทำมาทั้งชีวิต70ปีที่ครองราชย์ นะฮะซึ่งนักข่าวสัมภาษณ์ท่านว่าท่านจะไปสู้แล้วคอมมิวนิสต์ท่านบอกท่านไม่ได้สู้คอมมิวนิสต์ท่านต่อสู้กับความยากจนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ท่านรับสั่งไว้นะครับ เราก็เลยไปศึกษาว่าอันที่หนึ่งคือปัญหาความยากจนเราต้องมาช่วยกันทำให้ประชาชนไม่จนนะครับไม่เจ็บแต่เราคงทำไม่ได้ตรงนั้นเพราะเราไม่ใช่รัฐบาลนะครับเรื่องที่สองครับ เรื่องปัญหาสำคัญยาเสพติดครับ นะเป็นภัยร้ายแรงอีกเรื่อง นะครับ ลำดับที่3ครับซึ่งเป็นมะเร็งร้ายของสังคมไทยเลย ก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน ตรงนี้แหละครับก่อนที่ผมจะมาธรรมาภิบาลเนี่ยผมก็เป็นนักปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน นะครับโดยไปร่วมมือกับคุณวีระสมความคิด คุณหมอพลเดชปิ่นประทีปนะฮะตั้งเครือข่าย ประชาชนต้านคอร์รัปชันโดยคุณวีระเป็นเลขา นะครับ คุณณรงค์โชควัฒนา นะครับที่ขับเคลื่อนกันอยู่ ตรงท้ายสุดท้ายเนี่ยคุณวีระสมความคิดเนี่ย ถูกจับไปติดคุกเจ็ดปีสอง นะเพราะเนื่องจากว่าคุณวีระ เป็นคนไปเปิดโปงเรื่อง การทุจริตคอร์รัปชันที่ดินรัชดา